ก็ฝากทุกๆคนนะครับผมติดตามช่อง พี อาร์ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับผม
สวัสดีค่ะทุกคนโหแอดเนี่ยนะคะ อยากจะทำวิดีโอเนี้ยมาสักพักใหญ่แล้วนะคะ ตั้งแต่ที่แถลงการ ONE หนึ่งเจ็ดสอง ที่ประเทศญี่ปุ่น ทุกคนเนี่ยน่าจะเห็นภาพนี้กันแล้วล่ะค่ะ ที่เป็นภาพที่ไวรัลมากๆ ที่เป็น นาบิลรถถังและซุปเปอร์เล็กยืนอยู่ตรงกลาง และที่ว่านาบิลกับรถถัง face off กันค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่านาบิลตัวใหญ่มากซุปเปอร์เล็กกับรถถังอ่ะดูจิ๋วๆไปเลยอ่ะ คือแต่ใหญ่จริงค่ะ แอดเพิ่งไปเจอน้องมาน้องแบบตัวสูงมาก สูงไม่พอนะคะ หล่อด้วย น่ารักด้วย friendly สุดๆ โอเค โอเค ตรงนี้พอก่อนเนาะ ซึ่งพอรถถังโพสต์รูปนี้นะคะ แฟนๆ เนี่ยก็แห่มาคอมเมนต์กันนะคะว่า จุดอ่อนของนาบิลคือก้านคอครับ เตะก้านคอนาบิลได้ทีเดียวก็จบแล้วครับ โอ้โห และหลังจากนั้นนะคะ รถถังก็ได้โพสต์วิดีโออัปเดตลงเอ่อทั้ง TikTok แล้วก็ Facebook ของเขานะคะว่าต่อจากภาพที่ทุกคนสั่งเตะก้านคอ เดี๋ยวแอดจะให้ดูคลิปวิดีโอค่ะ เป็นยังไงคะทุกคน แหมบังกระซิบซะเบาเชียวนะ กลัวน้องตื่นเหรอ เดี๋ยวแอดจะพาไปส่องคอมเมนต์ค่ะว่าแฟนมวยเนี่ยว่ายังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ มีโอกาสทองในการน็อกนาบิลแล้ว บังยังไม่ทันได้เตะเลยน้องก็หลับซะแล้วของแท้ครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสุดยอดรถถังทำนาบิลหลับได้ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าเสียงดังไม่ได้ด้วยกลัวตื่น คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าอย่าเสียงดังเดี๋ยวนาบิลตื่นมาได้ยิน คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าไม่น่าพาไปกินซุกี้หม้อรวมเพลียไปหน่อย อันนี้คอมเมนต์ของสินสมุทรนะคะ อาจารย์สินสมุทรที่พาน้องไปกินซุกี้หม้อรวมค่ะ หลังจากที่ชนะนิโคคาริโล คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเพลียจากสาวรัสเซียแน่ๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าจุดอ่อนนาบิลคือก้านคอบัง คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าตอนนี้แหละชิงแชมป์เลยครับ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่แฟนๆพูดถึงคลิปที่น้องหลับนะคะ แต่หลังจากน้องตื่นนี่สิคะ ดูค่ะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวดูวิดีโอกันก่อนค่ะ
เอา
หนึ่งสองสาม
อืม เอ้ยโอ้ย ไม่ต่อย
อัปเปอร์
ไม่อัดนะเหี้ยไม่ไหว
เอา uppercut uppercut uppercut
อัดยังไงอ่ะ
อ่ะลองดูอีกทีนึงดิ
อัปคัดใช่ป่ะพอคำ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 
ไม่พี่ต้องเอาไปคราวนี้จังหวะผมตีเข่าไง
อ๋อ นั่น
เรียบร้อย
ล็อกอีกแล้ว
เรียบร้อย
ผมไม่สู้ดีกว่า
เป็นยังไงคะ โอ้โห บังเข้าไม่ถึงตัวน้องเลย โอ้โห แค่มือเดียวนะ เหมือน เหมือนตอนเด็กๆ เวลาเราเล่นกับพี่เนาะ พี่ผลักหัวแล้วเข้าไม่ถึงก็เพราะเราตัวเตี้ย อารมณ์นั้นเลยค่ะทุกคน คอมเมนต์นะแฟนมวยก็ออกมาแซวกันใหญ่เลยค่ะ คอมเมนต์ประมาณนี้ค่ะ จุดอ่อนนาบิลคือเตะก้านคอ แต่จุดอ่อนรถถังคือเตะไม่ถึงคอ ถูกหัวนมนาบิลสกัดไว้ก่อน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจุดอ่อนคือก้านคอ จุดแข็งคือเตะไม่ถึง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าที่มาของคำว่า ค้ำแล้วแทง คอมเมนต์ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า กระโดดขี่คอต่อยผิดกติกาไหมขึ้นไปบนหลังเลย คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าบางถังบอก ยี่สิบ ล้านก็ไม่ต่อย คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่ายอมแพ้เลย ยอมเถอะ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าเขามีแต่เข่าเข้าชายโครง ส่วนนาบิลตีเข่าเข้าเบ้าตา คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่า พกบันไดขึ้นไปด้วยครับ จะได้ต่อยถึง คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่ารถถังมุดเข้าไปต่อยเข่านาบิลเลย โอ้โห คอมเมนต์นี่ฮามากเลยค่ะทุกคน ไปอ่านได้นะคะ แบบหลายๆเพจที่โพสต์นะ แต่ละคนคอมเมนต์ฮากันมาก และล่าสุดรถถังก็ให้สัมภาษณ์กับทางวันนะคะว่าเขายินดีที่จะเจอนาบิลถ้าจะเป็นการชิงตำแหน่งแชมป์โลกมวยไทยแบนตัมเวท โหทุกคนมันน่าสนใจมากค่ะ แล้วทุกๆคนคิดว่ายังไงคะ คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ